เอาพี่น้องเมฆหัวแตกเด้อพี่น้องเอายิ้ม เอาให้มัน หัวแตกแล่นไปตำแล่นไปชนกำแพงพี่น้องแล่นไปตำผา หัวแตกนี่โนเลยนี่เลือดยิ้มออกเป็นอะไรล่ะบัดนี้ ลองหัวบ่หรืออะไรบ่ฮู้ อืม หันแล้วแล่นป้านก็เอาหัวโขกหันแหละ หัวโขกฟ้าแล้วหัวจนแตกพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ โอ้ยแต่ไม่ช่างเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวหนึ่ง โอ้โหแล่นไปแล้วเอาหัวโคชนกำแพงอันนั้น หัวแตก เด่นรถก่อนพี่น้องให้เพิ่นใจดี ให้แท้ให้บาเมื่อกี้นี่ นี่เด้ บ่พอได้ยิบดอกเนาะ หัวแตกนูเลยบาดเนี้ย อืม อยู่ซื่อก็แล่นแล่นลิ่นอยู่ดีๆนี่แล่นลิ่นไปแล้วก็เอาหัวไปชนฝานั่น โอ้ย หัวผัดแห้งอ่อนๆอยู่ ชนมันก็แตกแล้ว อืม ปูนเนาะ ถือปูนเลยนะ อ่ะ อารมณ์ดีแล้ว ดินหลดเลย ยิ้มแล้วเจ็บได้นี่ยังยิ้มอยู่ คนเก่งเนาะบักหลาเนาะ บักหลาคนเก่งเนาะลูกเนาะ โอ้ยพี่น้องเลย เบิ่งในก่อนนี่น้องเมฆนี่ สมองเลอะเลือนหมดแล้ว
เออ
เอานางนัดสบายดี เอฟ ซี เนี่ย
สวัสดีจ้า
เพิ่นมาเบิ่งน้องหัวแตกเด้อพี่น้อง
<laughs> มาหลีกน้ำน้องโอ้ยจะไปเห็นอะไรนี่ฮะ จนว่าโนเบิดเนาะ
อืม เฮ็ดได้เพิ่นแล่นเล่นดีๆนี่แหละพี่น้องแล่นหวนอยู่ในหลังบ้านหั่นแหละ
เจ็บเจ็บเจ็บ
แล่นไปแล่นมาเมื่อยเล่นทั้งเมื่อยเล่นขี้เถ้าแล้วก็
อืม
แล่นหัวเตอะหัวเติ้นนี่ได
เออ
แล้วก็ใส่กำแพงอย่างใหญ่โลดนัดเอ้ย
เขายายเหม็น
ปังโลดหูโอ้ว่ะ
ลืมเห็น
<laughs> ลุงมันว่าหูหัวแตกอ้นว่ะแตกอะไรว่ะ
หายโกกเลยแล้วนะ
เออให้บัดขึ้นกับหมอ <laughs> แล้วมันก็มิ่งมิ่งยืนซึ่งหงเติบได้จังไห้น่ะ
โอ้ยยังเออเลอร์อยู่น้องยังเออเลอร์อยู่ฮึเลยสิเนาะ
อืม <laughs> เลยเจ็บบัดนี่
คือสิแม่นแบบอันลิ่นม่วนเลยลืมเบิ่งซะว่ามีพาเลยแล่นตามซะเฮาว่ะ
เออ
คือสิแม่นตัวนี้
แล่นตำ
ม่วนแฮง
เล่นกระตานี่แหละเล่นกระตาขี้เหงื่อนี่แหละแก่ไปหลังบ้านพู แก่ไปแก่มาแล้วก็ขึ้นไปนั่งเขาไปนั่งอยู่ในหัน
นี่คือปกติเลยเนาะ มื้อนี้คือสิม่วนแฮงบ่มีฮึ ฮึ
หัวนี่ก็ ฮุบขี้เถ้าใส่หัวเจ้าของพูอันน่ะเอาเจ็บซะบ่ อืม
เจ็บกว่า
โอ้ยจักสิเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะเมฆนี่ อืม ใส่ส่งให้กระส่งส่งแล้วก็อยากส่งแล้วได้นัดเอ้ย
ส่ง
อยากเว้าแล้ว
ว้าวแล้วเนาะ
อยากเว้าแล้วอยากส่งแล้วแม่ แม่แน่แล้ว หักแล้วแต่เพิ่นมือดอกเว้า
แล้วแต่เพิ่นเว้าเนาะ เอ้ยเอ้ยนี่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 ปิ่นนี่อืมหัวเราเลย
อืมเอาหัวเซย
อืม
โทรบอกอันนั้นสาวอุ่นเพิ่นสาวเพิ่นก็เฮ็ด หน้าขยิกขยิกใส่อืมหยิกคิ้วใส่
เห็ดเห็ดอะไร นี่ใช่ไหม
เบิ่งดูเบิ่งดูหัวแตกนะเบิ่งดู เบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งดูหันมาเออ อืม
อืมอีกซบแม่อีก
อืมใครจะบอกงอแงหึงพี่น้องเอ้ย
เนาะแบบเจ็บแล้วหายไปหนึ่งแล้วก็เศร้า
อืม ให้กาบ่หนึ่ง
เฮ้ย นี่แน่นี่คือเหรียญนี่แน่นี่นี่แต่เสียวเนาะ
เออแล่นเล่นนั่นแหละ แล่นเล่นไปเล่นมาลุงคือกันได้ลุงก็คิ้วแตกลุงก็ได้ เออ
คือกันเลยเหมาะเลยเหมาะ
เออลุงก็ตา ตาจนจะแตกลุงก็
รับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อันตราย
เออเบิ่งเด้อ อันนี้ตาลุง อันนี้ลุงก็ตาแตกโหตาลุงป้าโต
โอ้ย เกิดอุบัติเหตุ
พอบ่ได้พอแล้ว คือกันเลยแม่ก็อยู่วางตาบาดนี่ ลุงกับอันหลาน
ว่าอย่างนี้บอนี่ก็แบบบุญบ่หายเลยบ่เจ็บเลยบาดนี้แล้ว
อืมเช้าแล้ว
เอาเอายาอัน
มือเดียวกันเลยลุง
ยาหยังนะเอาแบบแสบๆมาใส่ยัดกาก
ลุง หันแล้วจังว่าบ่บ่ได้ใส่ยายังให้เลยนะยันเพิ่นเพิ่นให้ตื่มปล่อยให้ปล่อยเพิ่นเล่นก่อน
หายแล้ว เด้นี่นี่เห็นเหรอคือกันเลย
เออหัวแตกเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งได้เพิ่นเบิ่งหัวลุง
คนละข้างคนละข้าง
เออเพิ่นก็เบิ่งหัวลุงคือกัน
อันนี้ข้างใช่เอาแหวนมาเดียวใส่ไปด้วย
อืม ลุงก็อัน ขี้อะไรยังเกาะคิ้วแตก
ผู้ใหญ่มันกระบาดใหญ่แน่เด็กน้อยกระบาดน้อย
อืม หัวเซยพี่น้องเอ้ย
แล่นอยู่ตามบาตึมอยู่
เออหัวแตก
คือ คือว่ามือมันถึงได้นี่มันบ่ดังตึมนะหัวตะแกะ
เอาเข่าเหลี่ยมบ่เนาะ
บ่บ่ได้เรียก
บ่แม่นเหลี่ยม
หาเลย
ผาเลยเนาะ
เออแล่นซะเลย
โอ้น่ะเบิ่งนำบ่ทันลุง
มือ เฮ็ดจังซี่เพิ่นแล่นไปจังซี่เพิ่นเฮ็ดแหละมือมันยุบแหละหัวเดียวตึม
เออ
แบบซกแบบซกบ่ดีซกมือเพิ่นบ่ดี
<laughs> นั่นบ่ เออ สกมือบ่ดีลุงว่ะ
สปริงเพิ่น หัดมันหนักมันโตเพิ่นแล่นมันหนักนี่หักบ่ไหวมือก็ยวบมันตึมเลย
อืม อืม ลุงกับใครแล้วบ่ตาบ่บอดเออ
ดูแต่เกิดอุบัติเหตุ
อันน่ะถืออันนั้น สว่านบ่ สว่านลุงนะ
ว่างครับ
จังแม่นคักยังว่าพี่น้องเอ้ย นี่เด้ลิ้นแล้วบัดนี้
ว่าแบบ
เห็นแล้ว ลุงปล่อยน้ำใส่ตู้ซักผ้าเนี่ยลูก แม่ปั่นผ้าไว้อยู่ เมฆหัวแตกไอติมเอ้ย แล่นชนกำแพง หักลิ้นเซยนี่แหละใครจะเพิ่นอันนั้นลิ้นเซย แล่นชนกำแพง ให้จังไปบาทหนึ่ง นี่ก็หัวแล้ว ยังงมหัวอย่าเอามืองมใส่หัวเจ็บ
มันมันต้องเปลี่ยน
หัวมันมันแหล่นส้นฝาเลย
แม่ แม่เปิดน้ำใส่หรือเปิดน้ำหมก
เปิดน้ำใส่
เจ็บเห็นบ่
มันแห้งเลยยังบ่บ่ได้ทายุกทายาให้ดอกพี่น้องใส่แต่ยาหม่อง บ่ได้ใส่อัน ยาขาส่งขาเสื้อให้เพิ่น
แต่ยาหมองก็ดี
มันสิแสบ
มันดีไว้ยาหมอง
ทายาหม่องใส่แล้ว
กินไปจนถึงเธอแดน
สิอาบให้น้ำให้อย่าสิสระผมให้เพิ่นย่านเพิ่นแสบแผล
ปลายะจนโปขึ้น
อืมโฟแหลเนาะปูนเลย
มันเห็น นะมันมันตำปูน ตำพาเฮือนมันกับโป
เดี๋ยวดึงเอื้อยมาหลินนำล่ะ ไอติมและหมักหลินนำ มาหลินนำตลอด จนเอื้อยเพิ่นละโอ้ยอยู่แต่เพิ่น ดึงเอื้อยมาหลินนำค่ะ
เงี้ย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 
ไอติมแล้วมาหลินเป็นหมู่ตลอด บอนป้าเพิ่นนอนอยู่นี่
อย่าเฮ็ดโอ้ย มันขามันออก
ลิ้นเป็นหมู่น้อง
โอ้ย อย่าดึงเมฆอย่าดึง
บาดสิเจ็บบาดสิเกิดอุบัติเหตุพร้อมกันกับอัน อันนั้น ลุงเพิ่นเนาะ ลุงก็เจ็บหลานก็เจ็บ อืมเจอก็เจ็บอีกนี่
นอนนอนนอนลงนอนลง
ถุงเท้าพอถอดมาเศร้านี่บ่นี่
นอนลงนอนลงลงไปนอนลงเลยโอ้ตีนนี่คือจะโบล่างเลยเนาะ
แม่นเนาะ เอาเราลิ้นเปื้อนล้างอาบน้ำให้เราอยู่ บัดสิไปเฮือนแม่เฒ่าเพิ่นก็จังอาบน้ำ
เงี้ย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  เงี้ยรถไฟต่อราง
อืม
เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ยเอาไป
เพิ่นคือบ่นั่งเลยนั่งให้เอื้อยลากนะแม่ เอาพากันเล่นซะไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเด้เศร้าไห้แล้วอารมณ์ดีแล้ว